สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผม OREVER อีกเช่นเคยเนาะ แล้ววันนี้ผมก็จะมาสุ่มกาชา collabo เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วเนาะก็ มี ruby อยู่ประมาณสามร้อยเอ้ยเดี๋ยวรับ พี วี พี ก่อน จบที่เพชรสามโอเค มาเดี๋ยววันนี้เรามาตามล่า Ranger กัน เดียโบผมตันแล้วเนาะก็ อัดคลิปไปละรอบนั้นแต่คลิป เขาเรียกอะไรไฟหายเอ้ย ก็เลยไม่ได้ตัดมาลง YouTube เนาะก็เสียดายเหมือนกัน ไปเปิดกันเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเปิดตู้ล่างแล้วกันเนาะผมอยากได้ชูนะด้วย อันนี้ชอบส่วนตัว ไป ถ้า ใช้ตั๋วเปิดแล้วได้ Ranger ผมก็จะเอาลูบี้ไปเปิดเกียร์เนาะ ถ้าออกจะเอาลูบี้ไปเปิดเกียร์อ่ะ ไป มาหรือเปล่า มา โอ้โห ขอสักทีเถอะ อยากเอารูบี้ไปเปิดเกียร์มาก เพราะเกียร์เน่าอยู่ตอนนี้ มา โอ้โห ผมว่าผมเปลี่ยนตู้ไปตู้บนดีกว่า มาขอสักทีเถอะอยากไปเปิดเกียร์ต่อ มา โอ้โห ริมูรุหน้าตาเปลี่ยนไปเนี่ย คงต้องต่อด้วยรูบี้เนาะก็ไป ขอสักตัว ริมูรุกับชูนะตัวไหนก็ได้ มาทั้งคู่เลยก็ดี ขอสักทีเถอะ เออ ตอนนี้ผมมีแล้วเนาะ ก็ยังใช้อยู่เนาะก็ใช้ได้ โอ้ ขอริมูรุ โอ้โหขบวนการแปดดาว ชูนะก็ได้มา โอ้โห ขอสักตัว สักตัวเถอะ โอ้โห อุ้ย อุ้ย มาแล้วโอ้โห อู้ ริมูรุมาแล้วครับผมโอ้โห ดีใจดังไม่ได้ <laughs> เฮ้ยมาเฉย โอ้โห ขออนุญาตแคป โอ้โห โอเค อย่างนี้ผมน่าจะเอา หาเอารูบี้ไปเปิดเกียร์ต่อละ น่าจะต้องรอรีลีอีกรอบเนาะ ผมก็จะมาเปิดต่อ <coughs> โอ้โห ไป เดี๋ยวไปดูผลประกอบการ อืม ตัวนี้ก็ใช้ได้นะ อืม ใช้ได้เลย แต่ว่าเราน่าจะเจียงไม่ปั้น ล็อกก่อนเลย อ่า ขาดของอัพนิดนึง เดี๋ยวผมตีบวกเลยแล้วกัน วันนี้วันอาทิตย์ด้วย มีคูณสอง ไป ก็ผมจะปั้นแม็กเนาะ ริมูรุ ส่วนตัวชอบเนาะ อันนี้ไม่รู้ว่าตัวเกมจะบัฟหรือเปล่า แต่ว่าส่วนตัวชอบ ผมน่าจะปั้นจนแม็ก แล้วก็น่าจะไปตามล่าชูนะต่อ แต่ว่าน่าจะเอาแค่ตัวแล้วไปล่า ส่วนรูบี้ที่เหลือผมน่าจะเอาไปเปิดเกียร์ละ เดี๋ยวไปเปิด ไอ ดี รองกันต่อแล้วกันเนาะ ไปไปไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ไอ ดี รองแล้วเนาะ ขออนุญาตส่องแป๊บมีอะไรมา แพ็คต้อนรับกลับ อันนี้ผมยังไม่เติมนะ เพราะว่า ไอ ดี นี้ผมเล่นเป็นสายฟรี เดี๋ยวรับรูบี้หน่อยแล้วกัน จบที่ทองสองเนาะ ก็โอเคเลย เพราะตัวผมก็เน่าอยู่ ใช้แค่นี้เลย ไป เดี๋ยวไปเปิด เดี๋ยวเช็คตัวก่อน มีอะไรให้รับหรือเปล่า ไม่มี โอเค ผมน่าจะเปิด Ranger หมดเลยเนาะ เพราะว่า ไอ ดี นี้ต้องการ Ranger มาก ต้องการ Ranger มาแบก ขอสักตัว ริมูรุ ดิอาโบ ตัวไหนก็ได้มาเลย มา อืม ดิอาโบ <laughs> ไม่ใช่ละ ไปต่อครับ ขอสักตัวเถอะ จะได้เอามาแบกทีม สักตัว ไรธาตุ โอ้โห ไปต่อเลย ขอสักตัวเถอะ จะได้เอามาไต่ พี วี พี ต่อ เพราะตอนนี้ตัวไม่มีเลย สักตัว ธาตุน้ำ แต่เป็นเจ็ดดาวครับ โอ้ เรียบร้อย ก็เน่าเหมือนเดิม ไอ ดี นี้ ไม่ได้เกิด อืม เดี๋ยวน่าจะเป็น น่าจะเป็นพรุ่งนี้ อาจจะเป็นพรุ่งนี้ไม่ก็รีลีกวันเสาร์เนาะ ผมน่าจะมาเปิดกาชาให้ดูอีกรอบ ก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่แล้วกันครับผม บ๊ายบาย